ครับทุกคนสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมารีวิวสินค้าตัวนี้นะครับ ซึ่งสั่งซื้อผ่านจาก Shopee นะครับ ตัวนี้นะครับก็จะมีลักษณะเป็นหัวสปริงเกอร์นะครับสำหรับฉีด ต้นไม้นะครับ ก็จะมี2ถุงด้วยกันนะครับถุงละ20ตัวนะครับ สั่งซื้อมาทั้งหมด40ตัวนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสินค้ากันนะครับ นี่นะครับทุกคน อีกถุงหนึ่งเมื่อกี้นะครับเขาก็จะทำการแยกสินค้ามาให้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น เกลียวในนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นหัวสปริงเกอร์แบบ ใบบัวนะครับ ซึ่งเหมาะสำหรับต้นไม้ที่ยังมีขนาดเล็กอยู่นะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับเหมาะสำหรับ พืชผักผลไม้นะครับ โดยที่ผมก็จะนำมาทำการรดต้นทุเรียนนะครับ ซึ่งมีทั้งหมด 40 ต้นด้วยกันนะครับ ซึ่งหัวตัวนี้นะครับข้อดีก็คือมันสามารถกระจายน้ำแล้วก็เป็นละอองน้ำนะครับ แล้วก็ ประหยัดน้ำด้วยนะครับ เพราะว่ามันไม่ต้องใช้น้ำเยอะนะครับ สำหรับ ทั้งชุดนะครับ หัวสปริงเกอร์แล้วก็เกลียวในนะครับเฉลี่ย ตัวละ 7 บาทแค่นั้นเองนะครับ โดยเราสามารถที่จะนำมาประกอบแล้วก็นำไปใช้งานได้เลยนะครับเนี่ยนะครับ นี่ครับทุกคนเป็นแค่นี้นะครับ เราก็สามารถนำไป
หน้าตั้งหัวไปเสียทำที่ว่าความ
เสียบ หรือว่าสวมกับ ข้อต่อนะครับ ข้อต่อท่อ PVC ขนาด 4 หุ่นนะครับ เราก็เอาไปสวมแล้วก็ใช้งานได้เลยนะครับ แบบนี้นะครับ เฉลี่ยตัวละ 7 บาทแค่นั้นเองนะครับ ทุกคนถือว่าถูกมากนะครับ นี่นะครับทุกคนทั้งหมด 40 ตัวนะครับ ราคาทั้งหมดอยู่ที่ 276 บาทนะครับ ถือว่าไม่แพงนะครับสำหรับการสั่งซื้อผ่าน Shopee นะครับ